น้องเนมสงกรานต์นี้เราไปไหนกันดีครับ
เราต้องไปเที่ยวเล่นสงกรานต์ที่ไหนกันดี
ไปไหนดีครับพี่มด
อยากไปลุยทางเส้นสายสี่ครับลูกพี่
โอ
โอเคไปเลย้เอา
ไปเลยลุย อืมน้องเนมคันเนี้ย มันราคาเท่าไหร่เนี่ย
คันนี้นะคะ ราคาเกียร์ธรรมดาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น บาทพี่จูน
แปดแสนสี่หมื่นบาท
ใช่
แล้วถ้าเกียร์ออโต้อ่ะพี่ขับไม่เป็นอ่ะเกียร์ธรรมดา
เอาผู้หญิงอย่างเราก็ต้องขับเกียร์ออโต้ใช่ไหมราคาก็จะอยู่ที่
อืม
แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น
แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าเองเออขอถามอีกอย่างได้ไหมอ่ะ
ใช่พี่จูน ได้นิดนึงนะ
ที่นั่งอยู่เนี่ยรุ่นอะไรนะ
เอาไม่รู้อีกเหรอ ขับรถอยู่ตั้งนาน รุ่นนี้มันก็คือรุ่น Highlander สี่ประตูยกสูง L D A สั้นๆ L D A ยกสูง
นี่สั้นแล้วเหรอ
นี่สั้นสุดแล้ว
สั้นแล้วโอเค
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะไปซิ่งกันแล้วนะเราจะพาเธอไปเล่นสงกรานต์
ได้ไปกันเลย ไปเลย ลุย
ลุยแล้วลูกพี่
อ่านะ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  เย้ อุ้ยแล้วทำไมเรามาอยู่หลังกระบะล่ะน้องเนม
ก็เพราะว่ากระบะของเรานะคะ กว้างแล้วก็ใหญ่ยาวนะคะ เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักแล้วก็สระ
ไอ้ยะ
อ่างเขาเรียกอะไรนะพี่จูนภาคกลาง
บ่อน้ำภาคกลาง
บ่อน้ำค่ะ
รู้เลยนะคะว่าเป็นคนที่ไหน
ภาคใต้เรียกสระว่ายน้ำค่ะ
อ๋ออันนี้นะคะเพราะว่าเนี่ยต่อให้มันเป็นสี่ประตูเนี่ยมันก็ยังกว้างมากๆเราก็เลยขนบ่อน้ำขึ้นมาได้นะเพื่อความปลอดภัยของเราเวลาเล่นสงกรานต์นะคะสาวๆสวยๆเราก็เล่นหน้าบ้านแล้วกันจอดกระบะโชว์คนอื่นไปแล้วก็เล่นน้ำไป
ใช่ค่ะ พี่มดคะแล้วของเราเนี่ยค่ะ รุ่นเนี้ยสีเนี้ยจัดโปรโมชั่นอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ดาวน้อยมากเลยค่ะ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ
แล้ว
สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเอง
ดาวต่ำมากเลย
สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ
โอ้
แล้วผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่พี่มด
ผ่อนถูกมากค่ะ หนึ่งหมื่น ต้นๆค่ะ
เอ็กซ์ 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 นะคะ โอ้โห
ยายเขาปวดหลังหรือยังคะเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยค่ะ อุ้ยแล้วตัวนี้คือมีกี่สีอะคะน้องเนม
ตัวนี้นะคะมีสีสีด้วยกันค่ะพี่จูน ตอนนี้จะมีสีเทาแลมโบ แล้วก็สีขาวมุก แล้วก็สีบอล แล้วก็สีดำค่ะ
โอ้ยแต่ตัวนี้เป็นสียอดฮิตเลยเทาแลมโบเนี่ย
ใช่ค่ะ ขายดีที่สุดนะคะ สองพันยี่สิบสาม เทาแลมโบต้องเข้าแล้วค่ะ
ถ้าใครสนใจนะ
สามารถทักมาหาเราได้ที่เพจ Isuzu Muangnon ได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ YouTube Isuzu Muangnon ด้วยนะคะ
แล้วก็ช่อง TikTok ของเราด้วยนะ อย่าลืมนะ บ๊ายบายค่ะ